ช็อกแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกหลังเกิดประเด็นดราม่าเปาล่าอีโกนู ลูกยางสาวชาวอิตาลีเจ้าของลูกตบอันทรงพลังส่อแววเลิกรับใช้ทีมชาติ หลังถูกนักข่าวจากชาติเดียวกันเหยียดผิวและเชื้อชาติ เรื่องราวเป็นมาอย่างไรข่าวสดสปอร์ต Recap รวบรวมข้อมูลมาเล่าให้ฟังค่ะก่อนหน้านี้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้รู้จักชื่อของเปาล่าอีโกนู นักตบลูกยางสาวชาวอิตาเลียนจากลูกตบอันทรงพลังที่ทำความเร็วถึง หนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่พุ่งเข้าใส่สุภัตราไพโรจน์ตัวรับอิสระทีมชาติไทย จนต้องออกจากสนามในการแข่งขันรายการเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามแม้ว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอิตาลีจะได้อันดับ สาม ของศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง แต่ดูเหมือนว่าอีโกนูกลับเจอเรื่องราวที่บั่นทอนจิตใจของเธอ จนทำให้คิดอยากจะอำลาทีมชาติ เมื่อเธอถูกนักข่าวรายหนึ่ง ถามคำถามที่เป็นการเหยียดผิวและเชื้อชาติ ทำให้เธอหมดกำลังใจในการเล่นจนถึงขั้นมีความคิดจะอำลาทีมวอลเลย์บอลหญิงอิตาลีโดยดราม่าดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากเกมที่ทีมชาติอิตาลีเอาชนะสหรัฐอเมริกาไป สามต่อศูนย์ เกม พร้อมกับคว้าอันดับ สาม ของการแข่งขันชิงแชมป์โลกเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอลูกยางสาววัย ยี่สิบสาม ปีร้องไห้ระหว่างพูดคุยกับผู้จัดการของเธอ ซึ่งเธอได้ระบายความรู้สึกที่อัดอั้นอยู่ภายในใจว่าคุณไม่สามารถเข้าใจได้หรอก พวกเขาถามฉันว่าทำไมฉันถึงเป็นคนอิตาลี นี่เป็นแมตช์สุดท้ายในการเล่นทีมชาติของฉันสำหรับอีโกนูมีคุณพ่อและคุณแม่เป็นชาวไนจีเรียที่อพยพมาใช้ชีวิตในยุโรป แต่ด้วยความสามารถที่ยอดเยี่ยมของเธอทำให้ได้รับเลือกติดทีมชาติในการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก รวมทั้งก้าวมาเป็นกำลังสำคัญในการพาทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง มาครองได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวเธอได้ออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งและบอกว่าเธอแค่ต้องการจะพักก่อนเท่านั้น แล้วค่อยตัดสินใจอีกครั้งว่าจะกลับไปเล่นให้กับทีมชาติอิตาลีในการแข่งขันรายการอื่นต่อหรือไม่ ทั้งนี้ปัญหาเรื่องการเหยียดผิวหรือเหยียดเชื้อชาตินั้นเกิดขึ้นในวงการกีฬาของอิตาลีมาแล้วหลายครั้ง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเหตุการณ์ที่ผู้เล่นผิวดำถูกโห่หรือถูกร้องเพลงล้อเลียนจากแฟนคลับของทีมคู่แข่งเช่นมาริโอบาโลเตลลี่นักเตะตำแหน่งกองหน้าที่เคยถูกเหยียดผิวระหว่างลงสนามทั้งกับสโมสรและทีมชาติมาแล้ว ซึ่งเจ้าตัวเคยออกมาพูดถึงเรื่องนี้หลายครั้งว่าจะไม่ยอมอ่อนข้อให้เรื่องการเหยียดผิวและเชื้อชาติ และในวงการอื่นๆ เซซิเล เคเยนเก้ รัฐมนตรีหญิงผิวดำคนแรกเชื้อสายคองโกก็เคยโดนเหยียดผิวอย่างรุนแรงตลอดการทำงาน และเคยมีส่วนผลักดันกฎหมายอนุญาตให้บุตรของคนต่างด้าวอพยพที่ถือกำเนิดในอิตาลีได้สิทธิพลเมืองแดนมักกะโรนีได้เลยโดยอัตโนมัติ แทนที่จะต้องยื่นเรื่องเมื่ออายุครบ สิบแปด ปี เหตุการณ์ในครั้งนี้ของอีโกนูนั้นเธอไม่ได้ต่อสู้อย่างโดดเดี่ยว เพราะว่ามีหลายคนที่ออกมาให้การสนับสนุนรวมไปถึงมาริโอดากีรักษาการนายกรัฐมนตรีอิตาลีที่ได้ออกมาพูดถึงนักตบลูกยางสาวรายนี้ว่าทุกอย่างของอีโกนูคือความภาคภูมิใจของอิตาลีและมีโอกาสคว้าแชมป์อีกมากมายในสีเสื้อของทีมชาติอิตาลี ขณะที่โจวานนี่มาลาโกประธานโอลิมปิกอิตาลีก็ออกมาสนับสนุนเธอเช่นกัน โดยเผยว่าทุกคนจะอยู่เคียงข้างเธอ พักผ่อนให้เต็มที่ยังรอที่จะได้เจอกันอีกครั้งในการลงสนามให้กับทีมชาติอิตาลี ทั้งนี้อิตาลีถือเป็นหนึ่งประเทศในยุโรปที่มีการอพยพเข้ามาของชาวต่างชาติ และมีตัวเลขของเด็กเกิดใหม่จากคนกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ในช่วงหลังทีมกีฬาของอิตาลีเริ่มมีการเรียกนักกีฬาสัญชาติอิตาลี แต่มีเชื้อสายอื่นมาเล่นให้กับทีมชาติมากขึ้น ทำให้ต้องมาติดตามกันต่อว่าทางการและองค์กรด้านกีฬาของอิตาลี จะมีการจัดการหรือว่าช่วยเหลือกลุ่มผู้เล่นเหล่านี้จากการถูกเหยียดผิวหรือว่าเหยียดเชื้อชาติได้อย่างไรบ้าง จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นแน่นอนว่ามันบั่นทอนจิตใจของนักวอลเลย์บอลสาวรายนี้เป็นอย่างมาก เพราะเธอทุ่มเททั้งแรงใจและแรงกายในการลงสนามรับใช้ทีมชาติ จนประสบความสำเร็จในระดับสูง แต่ก็เชื่อว่าอีโกนูจะสัมผัสได้แน่นอนว่าเธอไม่ได้ต่อสู้เรื่องนี้เพียงลำพัง เพราะมีแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกอยู่เคียงข้างและสนับสนุนเธอเสมอค่ะ รวมถึงเชื่อว่าแฟนกีฬาทุกคนจะเห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้และไม่ใช่เพียงแค่ในวงการกีฬาเท่านั้น เพราะว่าไม่ควรมีใครบนโลกถูกมองว่าแตกต่าง เพียงเพราะสีผิวหรือเชื้อชาติที่ไม่เหมือนกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ข่าวสด สปอร์ต Recap ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดได้ทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วค่ะ